เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ฮัลโหล จะไปไหนเนี่ยวันนี้มาเที่ยวอีกแล้วเหรอ
เที่ยวครับเที่ยวซาฟารีครับ
ไป วันนี้แม่พาพ่อหรือพาลูกนะมาเที่ยวนะ
ง่วงยังครับ
ไปดูสวนสัตว์กันลูกจะดูเป็นไหมไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊าดูแทนเนาะโอเคหรือเปล่า
ล่องเรือกัน
โอ้ยมีเด็กดีใจด้วย ไปดูปลาโลมาลูกเคยเห็นเปล่า
โอ้โหโอ้โอ้โอ้
ปลาใหญ่ชนิดแรก
ดีใจหลาย เด็ก กลัวไหมครับ
มันไม่กลัวไม่กลัวเนี่ย
ไม่กลัวหรอครับ
ไม่กลัวอะไรเลยตอนนี้
ไม่กลัวอะไรเลย
นู่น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 มาหาฮัลโหลนะ
ตัวอะไรอ่ะ
อะไรอะลูก อุ้ยอุ้ย
ตัวอะไรหรอ ตัวอะไร
พระเจ้าให้อาหาร
หลับแล้ว เราจะไม่มาซาฟารีเวิลด์หน้านี้อีกแล้วร้อนมากสงสารมากค่ะ หน้าแดงเลย นี่ หลับ